ครับตอนนี้มาดูน้ำ กับฝาย อะไรกันนะที่กั้นน้ำฝายทดน้ำนะที่บ้านบัวสองที่บ้านบัวนะชุมชนบัวสอง ฝายเก่าเลยเนาะ ตอนนี้ก็ เมื่อวานนี่เห็นน้ำลดพวบเลยครับ นู่นครับ มีคนถามเลยมาแวะดูอ๋อเขา บอกว่าถ้าเกิดไม่ เอาน้ำออกก็จะทุบไม่ได้เพราะนั้นน้ำมันเอ่อเต็ม ครับเช้านี้วันที่15เนาะมิถุนา65นะครับ แล้วก็ นู่นครับ แมคโคร ครับนี่ก็มาดูกันครับ ฝาย แล้วก็เปิดน้ำให้น้ำไหลไปก่อนนะ เพื่อให้น้ำลดลงจะได้ ทุบฝายเก่านะครับ ฝายทนน้ำได้นะครับ ครับ โอเคครับ ครับนี่รถอะไรกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ของนครศรีมานะ มาสองคัน ช่วยเจาะ หัวเจาะแล้วก็หัวตัก ครับ ข้างหน้านี่ ดูน้ำลดลงนิดนึง แต่ลดลงหลายอยู่นะครับ ไม่งั้นจะขุดไม่ได้ เปิดหนึ่งบานครับก็พอแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้กำลังขุด น้ำกระไหล ครับ ขอบคุณทุกส่วนงานนะครับ ครับเช้านี้วันที่15เนาะพฤศจิกาเอ้ยถึงมิถุนา65ครับสวัสดีครับ